หลังจากคลอดมันไม่ลงแล้วอะทั้งแบบกลืนบอลลูนเอยหรือว่าดูดไขมันเอยชื่อพิมดานะคะ อายุ 38 เป็นนักจัดรายการวิทยุค่ะ คือก่อนหน้านั้นน้ำหนักอยู่ที่ 41 คือมีน้อง พุ่งทะยานไปถึง 53 ตอนที่ขุนเลี้ยงน้องในท้องก็คือเน้นชาไข่มุกของทอดคือชอบมาก แต่หลังจากคลอดมันไม่ลงแล้วอะใส่เสื้อผ้าอะไรมันก็จะดูอวบไม่สวยเหมือนเดิม นอนกรนเหนื่อยง่าย มาหมดหาวิธีการทั้งแบบกลืนบอลลูนเอยหรือว่าดูดไขมันเอยมันต้องพักฟื้นนานด้วยแล้วเราต้องทำงานตลอดมันไม่มีเวลาพักฟื้นขนาดนั้น มาเจอ ChulaDoctor มาเห็นคลิปของคุณหมอที่คุณหมอให้ความรู้ เรารู้สึกโอเคกับตรงนี้มากที่สุด ก็เลยลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่ ChulaDoctor ดูค่ะ
เคสคุณพีมีปัญหาเรื่องนอนอหลังคลอดไม่สะดวกในการออกกำลังกายจึงมาปรึกษากับ ChulaDoctor วางแผนการดูแลให้โดยใช้ตัวโปรแกรม LISA ก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการพักฟื้นไม่อยากที่จะเจ็บไม่อยากเสี่ยงเยอะ และที่สำคัญก็คือลดนอนอแบบเน้นเชิงสุขภาพดีค่ะ
จาก 53 ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณ 49 จุดหน่อยๆ หายไปประมาณ 3 โล สัดส่วนเราลดลงไปด้วย และหน้าท้องเราก็คือหายไป เอวเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย หลับเต็มอิ่ม ตื่นมาสดชื่น ไม่ได้นอนกรนแล้วด้วย ระบบขับถ่ายดีขึ้นมาก ถ่ายทุกวัน แล้วก็ถ่ายปกติ มันเบาตัวมาก รู้สึกว่าเหงื่อออกง่ายด้วยนะ น่าจะเป็นที่ระบบเผาผลาญภายในเขาเผาผลาญให้เรา ภาพรวมในการบริการของLISAถือว่าพรีเมียมค่ะ เรื่องของตัวเลขที่จริงแล้วมันไม่ได้สำคัญเท่ากับเรื่องของสุขภาพ อยากจะให้โฟกัสว่าหลังจากที่ทำLISAไปแล้วจะเห็นผลในเรื่องของสุขภาพค่ะ
LISA New Look New Life หุ่นเฟิร์ม เริ่มที่ระดับเซลล์